เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันอีกครั้งในเกม RevivedWitch และวันนี้ ก็มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับเกม RevivedWitch สักหน่อยละกัน ก็เดี๋ยวผมขอเข้าไปเช็คใน Twitter ก่อนละกันนะ <laughs> โอเคฮะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตจากครั้งที่แล้วนะ มีแค่อย่าง2อย่างอ่ะ เดี๋ยวพูดให้ฟังทีละอย่างละกัน อย่างแรกคือIntangible Barrier นะครับ จบลงไปแล้วก็คนที่ไม่ได้รับกดรางวัลในช่วงเวลา รางวัลมันจะซ่อนอยู่ในจะถูกส่งมาอยู่ใน เมลนะครับ ก็อย่าลืมไปกดรับกัน แล้วก็เรื่องที่2ก็คือ ตู้ rate up ของMetamorphoses มาแล้ว Metamorphoses เนี่ย ส่วนตัวผมยังไม่ได้นางมาหรอกนะ แต่ว่า นางเป็นหนึ่งในซอโตน ที่ buff ได้ดี มากๆในเกมนะครับ เพราะว่า passive ของนางเนี่ย ไม่ใช่ passive สิ skill หนึ่งของนางเนี่ย มันจะเป็นใส่หน้ากากแล้วพอสุ่มหน้ากากขึ้นมาเนี่ย มันจะได้เนี่ย buff attack 40% ให้เพื่อนทุกตัวจาก 40% ของพลังโจมตีของ Metamorphoses ก็ 40% เนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า skill 2ของนางเนี่ย จะเพิ่มเอฟเฟกต์ ของ skill แรกลงขึ้น 100% เพราะฉะนั้น เท่ากับเพิ่มเป็น 80% ก็ ในช่วงเวลานั้นมันจะแบบว่า อย่างที่บอกทุกทีนะครับว่า Conqueror พลังโจมตีไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณเนี่ย 5,000 เอง ซึ่งอัดอาวุธเข้าไปก็ประมาณ 9,000 ราวๆนี้ครับ ก็ 9,000 8,000 9,000 อ่ะ แล้วพอ 8,000 9,000 เนี่ยก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่พอมันเพิ่มขึ้น 80% ของ 9,000 เนี่ย มันเลยดูค่อนข้างจะมีมูลค่าครับ แถม skill ที่ 2 ก็เพิ่มความเสียหายที่ทำได้อ่ะ 40% 20คูณ2เป็น 40 เนาะ แล้วก็ skill อันสุดท้ายเป็นลดความเสียหายให้เพื่อนได้รับ อันนี้ไม่มีอะไร ก็ ธรรมดาครับ ลดความเสียหายก็ อย่างที่รู้นะว่าเกมเนี้ย <laughs> ถ้าเราฆ่าศัตรูได้ก่อนศัตรูก็จะทำ damage ใส่เราไม่ได้นะครับ <laughs> ดังนั้นฆ่าศัตรูได้เร็วทำความเสียหายได้เยอะ มันเลยมี คุณภาพเขาเรียกอะไร มีมูลค่ามากกว่าในเกมนี้ นอกจากอีเวนต์ PVP ที่เล่นเร็วๆ แล้วแบบลดความเสียหายมันจะมีประโยชน์ ครับผมประมาณนี้ ก็ skill ที่ 2 ก็คือทำความเสียหายกายภาพใส่ศัตรูทุกตัว 40% 400% แล้วก็ เพิ่มผล buff จาก skill แรกเป็นเวลา 5 วิ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่เพื่อนสร้างได้ แล้วก็ความเสียหายที่เพื่อน heal ได้ 100% ที่ใช้ครั้งถัดไปนะ เพราะฉะนั้นจะบวกความเสียหายของเพื่อนไปอีกแบบเยอะมากๆเลย ส่วน passive ก็ ทุก 20 วิ จะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองเป็นเวลา 40% เป็นเวลา 10 วิ ก็จะเป็น buff โจมตีให้ตัวเอง แล้วไป buff ให้เพื่อนอีกทีนึง ก็ความสามารถคร่าวๆประมาณนี้ฮะ ก็สัก 10 roll ไม่เสียหายครับ <laughs> 10 roll ไม่เสียหาย โอ้ ฟ้ามาเลย โอเคฮะ จบกันเท่านี้ละ <laughs> ไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ ต่อมาที่อาวุธประจำตัวของนางนะครับ อาวุธใหม่มาแล้ว มาถึงวันที่ 29 ก็ ถ้ามี Metamorphosis ก็ไปกดกันได้นะ คุยกันเล็กน้อยแล้วกันเกี่ยวกับความสามารถของอาวุธนี้ก็คือ ทำให้เพื่อนทุกตัวละครในทีมของตัวเอง ลดความเสียหายที่ได้รับลง 40% 40 เลย 14 นะครับ 11 ถึง 14 14% ที่เลเวล 31 เป็นเวลา 60 วิหลังจากเริ่มต่อสู้ก็ 60 วิแรกนะครับ จะลดความเสียหายที่ได้รับลง 14% ซึ่งเยอะไหมผมว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะ 14% เนี่ย แบบน้อยน้อยมากๆเลยด้วย ยังไม่เป็นไรก็ดีกว่าไม่มีอะไร แต่ ข้อดีของมันคือ อย่างที่รู้กันครับว่ามันบวก stat นะ เป็นเลือด ต้านทาน cri ป้องกันกายภาพ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ดังนั้นถ้ามีไอเนี้ย มีหน้ากากชิ้นเนี้ย ก็จะบวกพลังโจมตีให้นางขึ้นไปอีก แล้วนางก็จะไป buff เพื่อนให้ได้มากขึ้นอีก นั้น ถ้าอยาก ได้ Metamorphosis buff แบบเข้มๆ แบบเต็มๆ ก็ต้องมีไว้นะครับ <laughs> โอเค ก็ week นี้ไม่มีอะไรมากอะ่ะ คืออีเวนต์มันก็จบหมดแล้วอะ่ะ <laughs> นะครับ แล้วก็ น่าจะต้องรอดูวันที่ 29 นี่แหละ แผ่นใหม่น่าจะอัพแล้ว ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนก็ติดตามด้วย <laughs> ฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์RevivedWitch แบบนี้ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ